ท่ามกลางเมืองอันแสนสงบสุขจู่ๆก็มีระเบิดเกิดขึ้นไอ้แมลงสาบม่วงก็กระโดดพุ่งเหลาขึ้นไปบนฟ้าแม่งก็ได้ใช้พลังลูกอมมหาปลัยล่อเมืองสะพังยับเยินพินาศเชษเหล่าฮีโร่ต่างนอนตายหาคาที่ไอ้ล้นที่กำลังนั่งดูข่าวอยู่ที่บ้านนั้นก็ได้ลุกขึ้นมาหวีผมปาดแหวกใส่ผ้าคลุมแล้วเดินออกไปอย่างเท่มุงเง เฮ้ยใครกันวะก็แค่ฮีโร่ธรรมดาธรรมดาเหิมเกริมกันไปแล้วนะมึงไอ้โล้นข้าคือวัคซีนแมนแต่ดูยังไงมึงก็คือตัวเพลี้ยที่ตอมยอดข้าวนี่เองแม่งก็ได้แปลงร่างจากตัวเพลี้ยยอดข้าวกลายเป็นด้วงฝั่งหน้าหนาว หมัดเดียวอีกแล้วเหรอวะไอ้เวนย้อนกลับไปเมื่อ3 ปีก่อนไอ้ปีศาจปูก็ได้ปรากฏตัวขึ้นแม่งแดกปูมากเกินขนาดแดกยันเปลือกจนกลายร่างเป็นปีศาจปูแต่ว่าแววตาที่ดูสิ้นหวังของไอ้ไซตามะนั้นโอ้ยกูทำมึงไม่ลงละเซ็งว่ะไปดีกว่าและข้าก็กำลังตามหาไอ้เด็กคางตูดอยู่ด้วย ไอ้ไซตามะเดินไปเดินมาอะไอ้เด็กเปรตคางตูดนี่หว่ามันก็เลยถามไปว่าไปทำอะไรให้ไอ้ปูมันโกรธ
ก็เห็นมันนอนหลับอยู่ข้าก็เลยไปวาดหัวนมให้มัน
ไอเด็กเปรตนี่น่าโดนตบชิบหายเลยแต่ก็ไม่ใช่ธุระกงการอะไรของเรากำลังเซ็งๆอยู่ด้วยไปดีกว่า แกจะฆ่าเพราะแค่โดนเด็กแกล้งเนี่ยนะแม่งวาดหัวนมใส่ข้าแถมยังทะลึ่งใช้ปากกาที่ลบไม่ออกอีกข้าจะฆ่ามันแม่งก็ได้เอาสันกล้ามปูฟาดใส่ไซตามะกูปลิวบินว่อนไปเลยไอ้ปูกำลังง้างมือจะทุบเด็กเปรตคางตูดทันทีนั้นเองข้าเพิ่งนึกได้ว่าตอนเด็กๆข้าเองก็อยากเป็นฮีโร่งั้นก็เป็นแม่งซะตอนนี้เลยไอ้ปูก็ฟาดตบสะบัดงัดเลือดซิบเลยแม่งก็ได้กระโดดหลบมือไอ้ปูวิ่งขึ้นไปเอาเนคไทมัดตากระชากไส้ปิ้นเลยมึง ตั้งแต่ตอนนั้นก็ผ่านมา3 ปีซะแล้ววะนับตั้งแต่วันนั้นข้าก็ตั้งใจฝึกสกายเป็นไอ้โลนแต่กูได้พลังที่ยิ่งใหญ่มาก็เลยได้เป็นฮีโร่อย่างที่ฝันหวานเอาไว้ตอนเด็กไอ้โลนกำลังจะฟักตั้งใจแต่ทันใดนั้นเองแผ่นดินก็สนั่นหวั่นไหวฟืนไฟดับเช็ด หลังคาหายไปไหนแล้ววะแม่งก็ได้เดินออกมาดูล่อเหยียบทีเดียวพังชิบหายไป3 จังหวัดนี่มันไททันมหึมานี่หว่าคนน้องนั้นมีความฝันที่อยากจะแข็งแกร่งเหี้ยๆส่วนไอ้คนพี่ก็ต้มยาอะไรมาให้น้องแดกก็ไม่รู้แต่บอกว่าถ้าแดกเข้าไปแล้วแกก็จะกลายเป็นหนึ่งในใต้ล่ามันก็ได้คว้ามับและแดกเข้าไปแม่งตัวเปล่งแสงและแปลงร่างเป็นไททันมหึมาขนาด985 เมตร
อุ๊ยเมฆบังน้องซะด้วย
สะบัดมือแค่ทีเดียวบ้านเมืองพังไป7 จังหวัดผู้คนต่างพากันวิ่งหนีวุ่นวายชิบหายวายวอดเชดทันใดนั้นเองที่ไหล่อีกข้างก็มีไอ้โล้นยืนอยู่
ค่ายล้นที่อยู่ตรงไหล่แกซะ
หมับเข้าให้อ้าวเฮ้ยตบผิดฝั่งนี่หว่ากู แม่งก็ได้โศกเศร้าเสียใจเพราะมึงมีแต่พลังอะสมองหายเกลี้ยงโมโหจัดจัดกูได้จับไอ้โล้นเข้าให้แม่งล่อป๋าทิ่มลงไปตึกพังทั้งตึกกูนึกว่ามีควินเจ็ตบินมายิง missile ไอ้โล้นกูจมดินหน้าเอ็นดูชิบหาย ล่อสะพื้นเป็นรูใหญ่บานไทยเลยแล้วจะฝังเสาเข็มยังไงวันนี้ไอ้โล้นก็ได้กระโดดพุ่งขึ้นมาซัดคางกลามเบี้ยวเลยมึงไอ้ยักษ์หงายท้องตึงเมืองบีพังเละเทะตัดมาตอนกลางคืนตึกลาบ้านช่องร้านเลินพังยับเยินเชดกำลังจะเดินกลับไปบ้านไอ้ปีศาจบับเบิ้ลบีก็ได้ออกมาอาละวาดกูจะกลับไปแดกข้าวเย็นโว้ยมันก็ได้เซ็งๆว่าทำไมมันช่างน่าเบื่อสู้ไม่สนุกเลยเจอหมัดเดียวก็ตายหาคาที่กันหมดปิดไฟนอนดีฟาตัดมาตอนเช้า แม่งก็โดนซัดเข้าหน้าปลิวคิ้วแตกเลยพวกข้าคือชาวใต้ดินข้าจะมาทวงพื้นโลกของข้าคืนโชกเข้าไป อาชือปลบได้ซัดส่วนไปหนึ่งหมัดตัวแตกกระจายเลยมึงไอ้โล้นมันก็ได้เลยซัดกับไอ้ชาวเผ่าใต้ดินแม่งมากันเยอะเหลือเกิน อยู่ดีๆไอ้ตัวใหญ่ก็ออกมาซัดปิวแถ ไปไกลจนระเบิดตุ้มตามตุ้มตามตายห่าไปแล้วมั้งนะข้าน่ะคือคนที่มีงานอดิเรกเป็นฮีโร่เว้ยพวกมึงเตรียมตัวเตรียมใจตายไว้ได้เลย ไอโลรู้สึกสนุกสนานกับการต่อสู้นานๆจะได้เจอสถานการณ์ลำบากยากเย็นแบบนี้สักทีโว้ยหรือว่ามันคือความตื่นเต้นจากการต่อสู้ไอโลนก็กำลังจะพุ่งไปซัดกับราชาชาวเผ่าใต้ดินทันใดนั้นเองนาฬิกาปลุกก็ดังขึ้นแต่นี่ไม่ใช่ความฝันเพราะว่ามีชาวเผ่าใต้ดินมาบุกโลกจริงๆ
ยอมแพ้แล้วจ้า
อีหยังของพวกมันวะและตอนที่หนึ่งก็ได้ตัดจบลงตรงนี้ครับรายงานข่าวยามเช้ามีประกาศเตือนเกี่ยวกับยุงสายพันธุ์ใหม่ว่าช่วงนี้แม่งชุมชิบหายในขณะที่ไอ้โลนกำลังใช้ฝักบัวน้องช้างรดน้ำต้นไม้อยู่เนี่ยยุงที่ไหนก็ไม่รู้บินมาเกาะหน้ามันล่อเข้าไปทิ้งน้องยุงแม่งไม่ตายไอ้โลนก็ซัดโป้งป้างน้องเขาก็ยังบินมาเกาะหน้ามันอีกมันก็เลยซัดกระพุ้งแก้มเต็มข้อไอ้เหี้ยกูจะไม่ไหวกับมึงแล้วนะโว้ย หลังจากที่ท่านนายกตู่ประกาศเคอร์ฟิวไอ้โจรกิ๊กก๊อกก็ได้ถือโอกาสออกมาปล้นปี้ชิงทรัพย์ก็แค่ยุงพวกมึงจะกลัวอะไรกันวะ แม่งรอดูสักเกลี้ยงเลยพวกมันก็ได้เอาเลือดไปป้อนให้กับราชินีของมันเช่นนั้นเองก็ได้มีคนพ่นไฟใส่เจ๊ยุงแต่มันก็บินหลบเข้าไปได้ไปดูดมันให้แห้งเลยพวกลูกๆของเจ๊
焼却。
ตัดมาที่ไอ้โลนตายห่าสักทีนะมึง
ตายพ่องเด็กกูไปละโว้ย
ไอ้เวนตัดมาที่พี่หลอกก็ได้กระโดดขึ้นมาซัดกับเจยุงโดนเจยุงเอาเล็บขบฟาดเข้าไปปิวเลยแม่งก็ได้พุ่งเหลาเข้าไปหวดกับเจยุงแต่ก็โดนเจเขาตบล่วงลงพื้นเผาแม่งเลยอีเจยุงก็บินหลบวับแวบวับแวบ เจยุงเห็นว่าท่าไม่ค่อยดีละก็เลยคิดจะหนีไปตั้งหลักก่อนข้าไม่ให้แกหนีไปได้หรอกแต่ว่ากูมีพวกยุงมากันเอาไว้ให้มันล่อขาเจสักขาดเลยเรียกลูกๆเอาเลือดมาเติมให้ซะหน่อยและยุงทั้ง300,000ตัวที่ออกไปหาเลือดก็ได้บินกลับมาดังพายุที่โหมกระหน่ำต้องรีบฆ่าแม่งละไม่งั้นชิบหายกันทั้งเมืองแน่ๆหยุดนะโว้ยไอ้ยุงเวน อ้าวอะไรวะนั่นน่ะทำไมยุงเยอะจังวะมันก็ได้สั่งให้ไอโรนรีบหนีไปแต่ว่าไม่ทันซะละอายุยุงก็ได้ตกลงมาใส่เมือง แม่งล่อเมืองสยับยู่ยี่จะกระจี้หัวใจเลยถ้าคำนวณไว้แล้วว่าในรัศมี3 กิโลนี้ไม่มีคนอยู่สักคนอ่ะไอ้เหี้ยมีอยู่หนึ่งคนนี่ว่ามึงล่อสเกงนงเกงในกูไม่เข็ดเลยอีเจยุงหลังจากที่มันแดกเลือดไป 30-40 ลิตรแม่งก็ได้แปลงร่างสะบัดมือครั้งเดียวตึกกระจุยเลยมันก็ได้วับมาข้างหลังเขาฟันตัดลำตัวขาดงัดซัดขึ้นไปบนท้องฟ้าแม่งก็บินปาดซ้ายปาดขวาปาดหน้าปาดหลังและมันก็ได้ล่วงโรยลงมาอีเจยุงกำลังจะบินมาปิดฉากมันก็รู้ว่าตัวเองต้องตายแน่ๆก็เลยคิดที่จะระเบิดพลีชีพตัวเองตายไปพร้อมกับข้าซะ เฮ้อสบายใจแล้วกูตบยุงโดนสักทีกลับบ้านได้แต่เดี๋ยวก่อนขอรับจะเจ้าชื่ออะไรไซตามะน่ะคือข้าขอเป็นลูกศิษย์หน่อยได้เป้าตัดมาเช้าของอีกวันแม่งก็ได้มาหาไอ้โลนมันมีชื่อว่าเจนอสเป็นหุ่นยนต์เปลี่ยนอะไรยกเซ็ตเข็ดไปอีกนานไอ้เจนอสมันก็ได้เล่าเรื่องราวนาทีชีวิตของมันว่าอยู่มาวันหนึ่งมันก็มีไอ้หุ่นยนต์เสียงเข่งที่ไหนก็ไม่รู้ออกมาอาละวาดสมู่บ้านพังยับเฉดครอบครัวของกระผมตายหาคาที่กันหมดแต่บังเอิญด็อกเตอร์คุเซโนะผ่านมาพอดีก็เลยช่วยผ่าตัดแปลงเพศดัดแปลงร่างกายจนกลายเป็นมนุษย์ดัดแปลงหมายเลข18โยงไปดราก้อนบอลซะงั้นมึงเพื่อตามล่าหาสาเหตุต้นตอและล้างแค้นในหุ่นเสงเข่งตัวนั้นแต่นี่ก็ผ่านมา 4-5 ปีแล้วก็ยังคงไร้ร่องรอยตัดมาที่ห้องวิจัยปริศนาไอ้แว่นมันก็ได้บอกว่าไอ้ยุงนั่นเป็นแค่ตัวทดลองไอ้โลนนี่มันตบทีเดียวเลือดสาดเต็มกำแพงเลยเป็นแบบนั้นไปได้ยังไงวะต้องล่อลวงเอาตัวมันมาทดลองซะหน่อยแล้วเจนอสมันก็ได้ขอให้ไซตามะช่วยฝึกและบอกเคล็ดลับของความแข็งแกร่งนั่นเอง
は？炎上
ไอ้ตั๊กแตนยุงยุงผูกโบชักตกจำปามาตายหาคาที่ไปละ
ไปซ่อมเพดานห้องให้กูเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ยไอ้โลนก็ได้โดนจับกดลงพื้นถ้าเหลือแต่หัวน่ารักชิบหายเลย
サイボーグ。
แม่งก็ได้กระโดดซัดแต่ว่าไอ้เจนอสก็รับเอาไว้ได้พี่สิงโตราชสีห์ทองคำก็ได้มายืนเอาไข่ค้ำหัวไอ้โลน ดูไอ้โลนมันทำหน้า แม่งห่าวโชว์ไปหนึ่งที ก็อยู่ใต้ดินมันเย็นก็เลยง่วง ไอ้ราชสีห์แม่งก็ขู่ เดี๋ยวกูจิ้มตาแตกเลยนี่ชิบหาย แม่งเดินออกมาจากหลุมเขาเฉยเลยเหงื่อแตกปากซิดกันเลยพวกมึงข้าจะแสดงให้แกได้เห็นถึงพลังอ๋อดินติดเข็มขัดกูบานเลย ขอปัดแป๊บเสร็จยัง งั้นเอาใหม่นะข้าคือราชาแห่งอสูรกรงเล็บนรสิงห์อาชีพเยี่ยวตัวหลบได้ ultimate skill ราชสีห์ฟาดฟัน หมัดชิวๆ3-4มาไอเสือเนี่ยตายหาคาที่เลยอาชีเวฟงานงอกละกูไปละเว้ย ต้องรีบไปขุดไปให้มันสุดชีวิตไปเลย มันมาได้ไงวะ ตัดมาที่เจนอสซัดไอคิงคองเลือดกำดาวไหลเลยข้าเป็นแค่เบอร์3เดี๋ยวถ้าไอพี่เสือเบอร์2มาพวกแกโดนฆ่าทิ้งแน่ หมายถึงไอเนี่ยเหรอคิดว่ากูกลัวเหรอ
ขอโทษครับ
อยากรู้อะไรผมจะบอกให้หมดทุกเรื่องเลยขอรับ และตอนที่2ก็ได้ตัดจบลงตรงนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม อย่าลืมติ๊กกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ ลงปุ๊บแจ้งเตือนปั๊บจิ้มเข้ามาดูก่อนชาวบ้านชาวช่องเขาเลย สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไอ้เวน